ผมเป็นคนขี้เกียจ แล้วผมก็ว่าผมก็เป็นนิสัยแบบนี้จนถึงวันนี้นะบางคนก็บอกว่าผมเป็นคนขยันผมไม่ได้ขยันจริงๆผมเป็นคนขี้เกียจแล้วผมก็ไม่ชอบทำงานผมก็เลยชอบมีเพื่อนเยอะๆแล้วก็ชอบบิ้วให้คนอื่นทำแต่เราอ่ะเป็นคนขี้เกียจใช่ไหมเราก็จะเป็นคนชอบคิด แล้วก็คิดแล้วเราก็บอกเฮ้ยทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้กันอย่างเงี้ยเราก็ชอบให้คนอื่นเขาทำ ถ้าเราบังเอิญเจอคนที่ชอบทำอย่างพี่โจเนี่ยชอบทำก็โดนเลยนะพี่โจเราก็จะมีไอเดียปุ๊บเฮ้ยโจทำสิ่งนี้เลยโจรอพี่เก่ง ทำเลยดีมึงขยันมึงทำไป <laughs> ส่วนเราเจ้าไอเดียเราก็จะแบบ ไหนดูซิมันทำแล้วเป็นไงบ้างโอ้ไม่ work แฮะไม่ work งั้นเรามาปรับกันดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอย่างงี้ผมว่ามันขี้เกียจแต่ว่ามันเพราะเราขี้เกียจเราก็เลยพยายามนึกหาวิธีว่าทำยังไงให้มันได้ผลลัพธ์บางอย่างจากการที่เราแค่คิดอย่างเดียวแต่บางทีเราก็ต้องทำนะเพื่อเราต้องเรียนรู้ก่อนอะว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะไม่งั้นเราจะไปบอกเขาให้ทำไม่ได้อย่างสมมุติเราบอกให้เขาทำพอดแคสต์แต่เราไม่เคยทำพอดแคสต์เลยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราเป็นคนที่แบบพูดจากแบบจินตนาการอะคนก็จะไม่เชื่อเรา ผมว่าผมเป็นคนศิลปินมากไปวันนี้ไม่มีอารมณ์ก็ขี้เกียจทำซึ่งแบบผมว่าอันนี้เป็นข้อเสียเนาะจริงๆอยากจะเพิ่มความไม่ติดมากขึ้นน่ะก็เลยแบบพยายามพัฒนาตัวเองอยู่นะอย่างเช่นการจัดรายการตอนเช้าทุกวันตอน 9 โมงเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่พยายามบังคับตัวเองว่าอย่าติดมากนะเช้ามา 9 โมงมีคนรอแกอยู่แต่พอไม่มีอะไรบังคับอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบศิลปินบางทีเราแอบคิดว่าถ้าเราอ่ะไม่ศิลปินขนาดนี้เราอาจจะเก่งกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมมีไอเดียเยอะมากจนผมมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองที่เขียนว่าผมมีไอเดียพูดคำนี้บ่อยมากพอเรามีไอเดียปุ๊บเนี่ยบางไอเดียมันเป็นไอเดียที่แบบเราเพิ่งคิดได้ตอนอาบน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไอเดียที่แบบลวกๆหรือบางไอเดียเราแบบเราชอบมันมากเราก็จะขัดเกลามันใช้เวลาทั้ง2อาทิตย์คิดมาเยอะเราก็จะพยายามขายน้องๆในทีมบอกเฮ้ยพวกแกเราต้องทำสิ่งนี้มันดีมากเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเจอน้องๆขัดขาเราเช่นไม่ดีอ่ะพี่เก่งหนูว่ามันไม่ work อย่างเงี้ยหรือพี่โจบอกโอ้ยมันใครมันจะไปทำอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแบบคิดมาดีแล้วเราก็จะ fight แล้วไม่ได้อย่างเงี้ยคือช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ อยู่ในห้องไม่ได้เจอคนอย่างเงี้ยออกไปก็ เหงาๆเจอคนแต่ในจอมันก็เลยทำให้เราแบบไม่มีพลังความบังเอิญมันหายไปทุกอย่างอ่ะมันถูกเซตมาให้มันเป๊ะไปหมดเลยอย่างเช่นวันนี้เรามีนัดประชุมกันใช่ไหมก็โอเคมาครับทุกคนมาอยู่ในกรอบอยู่ในจอคุยกันเสร็จเรื่องนี้จบปุ๊บโอเคขอบคุณครับพี่เก่งขอบคุณครับทุกคนลากันไปแต่มันไม่มีความบังเอิญถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมตอนนั้นก็คุยเสร็จปุ๊บเฮ้ยแถวนี้แม่งมีร้านกาแฟดีเราไปกินกันไหมพอระหว่างไปนั่งกินร้านกาแฟพวกเราก็อาจจะมานั่งแชร์พี่เก่งจริงๆผมมีไอเดียนะอยากจะทำอย่างนี้เพิ่มอยากจะทำอย่างนั้นดีว่ะอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีเนี่ยความบังเอิญเนี้ยมันหายไปแต่สุดท้ายเวลาเรามีไอเดียเยอะๆหลักๆคือเราต้องจัด priority ของมัน ว่าไอเดียเนี้ย ดีไหม จำเป็นหรือเปล่า ทำแล้วมันได้อะไร ถ้าทำแล้วมันไม่ได้อะไรก็มันอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีก็ได้ผมว่าครอบครัวก็มีผลมากๆเลยสิ่งหนึ่งที่ครอบครัวผมให้ก็คืออิสรภาพอิสรภาพที่จะทำอิสรภาพที่จะคิดผมว่าสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าครอบครัวครับคอยบังคับนะว่าคุณต้องทำสิ่งนี้คุณต้องเลิกทำสิ่งนั้นอย่างเงี้ยคุณจำกัดอิสรภาพอ่ะมันก็จะไม่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะความคิดสร้างสรรค์น่ะเกิดจาก freedom ใช่ไหมที่จะคิดที่จะทำที่จะลองเนาะเกิดจากแบบการทดลองต่างๆดังนั้นนะถ้าคุณไม่ได้รับอิสรภาพตรงนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะทำได้ดังนั้นถ้าครอบครัวผมอ่ะไม่โอเคไม่ให้ทำสิ่งนั้นไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าบางอย่างเราทำมันไม่ได้ตังค์เนาะใช่ไหม <laughs> แล้วถ้าครอบครัวแกทำทำไมวะตังค์ก็ไม่ได้เสียเวลาเปลืองไฟอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้เจอโอกาสใหม่ๆอย่างทำ Creative Talk รอบแรกๆเนี่ยครับขาดทุนทุกรอบเลยถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะบอกว่าทำทำไมทำแล้วขาดทุน เลิกทำเหอะอย่างเงี้ยมันก็เราก็อาจจะไม่ได้เห็น Creative Talk เวอร์ชัน 5,000 คนดังนั้นนะผมว่าอิสรภาพที่ครอบครัวมีให้อ่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่สำคัญ